ตอนที่สองค่ะ ควรฝึกตนอย่างไรให้เป็นผู้มีอภิญญา นั่นสิคะ เราจะทำยังไงให้ตัวเรานี้มีอภิญญา เดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามวิธีสร้างอภิญญาให้กับตัวเองกับพระอาจารย์กันเลยค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์ อาทิตย์นี้เจ้าค่ะจะเป็นคำถามจากตอนที่สองนะคะ ซึ่งเป็นคำถามที่ว่าฝึกตนอย่างไรให้เป็นผู้มีอภิญญาเจ้าค่ะ ในช่วงอาทิตย์นี้ก็เป็นช่วงที่ฟ้ามาปฏิบัติธรรม จึงขอสอบถามธรรมะที่เกี่ยวกับเรื่องปฏิบัติธรรมเจ้าค่ะ
คำว่าอภิญญานี้แปลว่าความรู้ยิ่งปัญญายิ่งแต่คำว่าอภิญญาเนี่ยยังมีความหมายในอีกความหมายหนึ่งก็คือการได้คุณพิเศษได้อภิญญาคือได้คุณพิเศษบางอย่างมีอิทธิวิธีทิพพโสตะเจโตปริยญาณปุพเพนิวาสานุสติญาณทิพพจักสุญาณและอาสวัคคยญาณหกอย่างด้วยกันถ้าผู้ใดได้ในคุณเหล่านี้ท่านเรียกว่าได้อภิญญาคือมีปัญญาที่จะไปทำลายความยึดมั่นถือมั่นอันนั้นถือว่าเป็นอภิญญาตรงที่จะทำให้เกิดการตรัสรู้ธรรม คือหมดกิเลสได้และการที่จะได้อภิญญาที่ว่าเป็นคุณพิเศษเหล่านี้มันเป็นผลพิเศษที่เกิดขึ้นในฌานสมาธิไม่ง่ายและบางทีเสียเวลาดังนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานจริงๆอ่ะเขาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้หรอกเพราะคุณพิเศษเหล่านี้เป็นเรื่องของโลกียธรรมอยู่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโลกุตตรธรรมเรื่องโลกุตตรธรรมเนี่ยก็คืออาสวัคยญาณญาณที่รู้ถึงความสิ้นไปแห่งอาสวะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นโลกุตตรธรรมดังนั้นถ้าจะทำให้มันถูกตรงจริงๆเนี่ยก็ควรเจริญอภิญญาที่ไปทำลายเหตุแห่งความทุกข์เหล่านี้จะตรงกว่าและอภิญญาซึ่งแปลว่าความรู้ยิ่งเนี่ยความรู้ยิ่งเกิดขึ้นได้อย่างไรปัญญายิ่งนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรเกิดขึ้นได้โดยผู้นั้นต้องเป็นผู้ที่มีสุตะมยปัญญาจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดขึ้นจากสุตะคือการศึกษาศึกษาในพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าศึกษาไปพิจารณาไปให้รู้ให้เข้าใจดังคำที่เราได้ยินกันคุ้นๆซึ่งเป็นพุทธภาษิตว่าสุสุสังละพเตปัญญังศึกษาดีสดับดีเรียนรู้ดีย่อมได้ปัญญาปัญญาจึงเกิดขึ้นได้จากการที่ผู้นั้นศึกษาและศึกษาพิจารณาอย่างแยบคายคือตั้งใจที่จะหาเหตุหาผลตั้งใจที่จะหาความจริงเมื่อความจริงปรากฏชัดขึ้นมาว่าทำอันนี้ดีทำอันนี้ไม่ดีทำอันนี้ให้คุณทำอันนี้ให้โทษทำอันนี้เป็นประโยชน์ทำอันนี้ไม่เป็นประโยชน์สามารถแยกแยะถึงกุศลธรรมและอกุศลธรรมได้อย่างนี้เขาย่อมเลือกธรรมะไปภาวนาได้ธรรมอันใดเป็นกุศลธรรมธรรมอันนั้นเขาจะนำไปภาวนาเมื่อภาวนาไป
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ก็จะเกิดปัญญาซึ่งเป็นปัญญาของตนเองเพราะตนเองนั้นได้นำเอากุศลธรรมนั้นไปฝึกฝนไปอบรมจนเกิดผลขึ้นแก่ตนเองปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะที่ผลมันให้แล้วจึงเป็นปัญญาของตนและเป็นปัญญาแท้ซึ่งการฟังและการพิจารณาเนี่ยในตอนแรกนั้นนะก็ยังเป็นการที่นำเอาปัญญาความรู้ของท่านมาพิจารณาเรากำลังพิจารณาให้เป็นเหตุเป็นผลตามที่ท่านอธิบายและเรื่องแค่นี้ก็ยังไม่ใช่ง่ายแล้วนะกว่าจะเข้าใจในสิ่งที่ท่านอธิบายได้ว่าหรือผู้รู้อธิบายได้ว่าอะไรดีไม่ดีนะก็ยากพอสมควรแหละและเมื่อได้อย่างนั้นแล้วก็ไม่ได้หมายความว่ามันเป็นปัญญาของตนอย่างไรก็เป็นปัญญาของท่านที่เราไปทำความเข้าใจในปัญญาของผู้อื่นมาแล้วเมื่อได้ข้อสรุปแล้วว่าอันนี้ดีใช่เป็นกุศลตกลงใจได้แน่ว่าอันนี้เป็นกุศลเป็นธรรมดีเป็นกุศลธรรมก็เอากุศลธรรมนี่แหละไปภาวนานั่นแหละภาวนาจนเกิดผลขึ้นมาบุคคลที่มีทุกข์อยู่แล้วเนี่ยทุกขเวทนาโทมนัสคือความเสียใจสิ่งทุกอย่างที่เป็นปรากฏอยู่ในบุคคลนั้นเนี่ยเมื่อเขาภาวนากุศลธรรมเนี่ยก็เท่ากับว่ากุศลธรรมเนี่ยมันไปทำลายเหตุแห่งความทุกข์คืออกุศลกุศลธรรมเนี่ยมันเกิดขึ้นเท่ากับว่ามันไปทำลายอกุศลซึ่งอกุศลนั้นก็ทำให้เกิดความทุกข์ทีนี้เมื่อกุศลธรรมไปทำลายเหตุแห่งความทุกข์มันจะทุกข์ได้อย่างไรอ่ะก็ต้องมีความสุขแต่การที่ภาวนาเนี่ยไม่ใช่ภาวนาแบบคนไม่รู้เรื่องหยิบทำโน้นหยิบทำนี้อะไรก็ไม่รู้มาภาวนาแล้วก็คาดหวังไปว่าอย่างนั้นจะอย่างนี้นะแล้วมันไม่ได้ให้ผลตามที่ตนตั้งใจจะให้มีมันไม่สมใจก็เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะปฏิบัติไปไม่เห็นได้อะไรเพราะว่าปฏิบัติไปก็ไม่มีความรู้อะไรเพิ่มขึ้นเลยเมื่อปัญญาความรู้ไม่เกิดขึ้นและอภิญญามันจะมาจากไหนอ่ะก็อภิญญาคือมันเป็นความรู้ยิ่งอ่ะที่ไม่ใช่ความรู้ธรรมดานะคือความรู้ตามความเป็นจริงตามสัจธรรมศึกษาในอริยธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงไว้แล้วเนี่ยนี่แหละถ้ารู้ตรงนั้นได้แล้วสามารถมาภาวนาการยกอริยสัจในข้อที่ว่าอริยมรรคขึ้นมาภาวนาเนี่ยอริยมรรคเนี่ยนำมาภาวนาแล้วเนี่ยมันไปทำลายสมุทัยคือเหตุแห่งความทุกข์ความทุกข์ใจเนี่ยมันเกิดขึ้นได้เนี่ยเพราะมีกิเลสกิเลสนี้ท่านเรียกว่าสมุทัยนำเอาอริยมรรคที่มีองค์แปดเนี่ยนำมาฝึกฝนมาอบรมไปทำลายเหตุแห่งความทุกข์คือสมุทัย
เจ้าค่ะ
เมื่อสมุทัยมันถูกทำลายไปมากเท่าไรก็ตามความทุกข์มันก็ลดไปเท่านั้นแหละความทุกข์ใจที่เคยมีมันก็ลดลงไปตามเหตุตามปัจจัยที่มันลดนั่นแหละเห็นไหมเราว่าเริ่มต้นจากพระบาลีที่ว่าสุสุสังและพระเตปัญญังเห็นไหมศึกษาให้ดีในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเสียก่อนให้รู้ให้เข้าใจเมื่อรู้และเข้าใจแล้วจงนำไปประพฤติปฏิบัติเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วอบรมจิตแล้วก็จะนำมาซึ่งความสุขอย่างที่ว่ามานี่แหละ
อื สาธุเจ้าค่ะ พอพระอาจารย์ตอบในช่วงของตอนที่สองฟ้านึกถึงคำถามตอนที่หนึ่งเลยเจ้าค่ะ จริงๆแล้วที่พระอาจารย์ตอบในตอนที่สองนี้สามารถนำไปใช้กับตอนที่หนึ่งได้เหมือนกันก็คือช่วยลดความทุกข์ได้เหมือนกันเจ้าค่ะ ทีนี้คนที่ส่งคำถามเข้ามาในรายการนะคะ เป็นผู้ชายเจ้าค่ะ เขาบอกว่ามีอภิญญาเนี่ยของเขาเนี่ย น่าจะเป็นในเรื่องของฤทธิ์เจ้าค่ะพระอาจารย์ว่าเอ๊ะทำยังไงให้ปฏิบัติเนี่ยแล้วสามารถนั่งสมาธิแล้วมีฤทธิ์ได้เจ้าค่ะ
เมื่อเขาปฏิบัติธรรมโดยมุ่งการมีฤทธิ์นะถือว่าผิดทางไปนั่งทำสมาธิจะเล่นกับฤทธิ์เดชอะไรอะ
เจ้าค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องการลดกิเลสหรือว่าไปละกิเลสเขาคิดว่าเขาทำสมาธินะบางทีไม่ใช่สมาธิด้วยซ้ำไปเพราะว่าทำไปแล้วเขามีความตั้งใจที่จะให้มันมีฤทธิ์อาจจะเป็นกิเลสก็ได้มานั่งเจริญกิเลสอยู่ก็ได้นะแต่เขาเข้าใจผิดว่าเรื่องอภิญญาเนี่ยมันเป็นฤทธิ์ที่เขาน่าจะทำได้จากวิธีของเขาแต่ฤทธิ์เหล่านั้นน่ะมันเป็นผลพลอยได้จากการที่ผู้ที่ได้ฌานสมาธิดังนั้นต้องทำให้ฌานสมาธิให้ได้ซะก่อนแล้วต้องเป็นฌานขั้นสูงด้วยนะก็ไปลองทำดูก็ได้นะใครอยากจะได้มีฤทธิ์เดชอย่างนั้นนะอืม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะคือทำได้ไม่ได้ผิดอะไรถ้าถ้าอยากจะทำก็ต้องฝึกสมาธิใช่ไหมเจ้าค่ะพระอาจารย์
อืม อืม อ่าใช่ข้อสำคัญว่าต้องทำด้วยความเข้าใจว่าสิ่งที่ตนมุ่งหวังนั้นน่ะมันไม่ได้ไปลดกิเลสนะทำไปทำมาหลงอ่ะหลงในฤทธิ์เดชอ่ะกิเลสจะลดได้อย่างไรอ่ะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ตามนั้นเลย
สาธุเจ้าค่ะ ก็วันนี้นะคะพระอาจารย์ได้ตอบคำถามชัดเจนมากๆเลยกับคำถามทางบ้านนะคะทั้งสองตอนเลยที่ส่งเข้ามาในรายการนะคะหากว่าใครที่มีคำถามแล้วก็อยากส่งคำถามมาถามกับพระอาจารย์นะคะสามารถส่งเข้ามาได้ในส่วนของ Facebook นะคะและทุกช่องทางที่ฟ้ามอบสุขทำรายการอยู่เลยนะคะและวันนี้ค่ะฟ้าและผู้ชมทางบ้านนะคะขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ที่นำความรู้ดีๆมาให้แก่พวกเราเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพร
เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะเราได้เรียนรู้นะคะในเรื่องของการปฏิบัติธรรมปฏิบัติธรรมอย่างไรนะคะให้ใจของเราทุกข์น้อยลงไม่ใช่ว่ายิ่งปฏิบัติธรรมแต่ทำไมความทุกข์ยิ่งมากขึ้นอย่างนั้นแสดงว่ามาผิดทางแล้วนะคะและวันนี้นะคะและวันนี้เราก็ได้รู้เรื่องของการทำอย่างไรให้เราเป็นผู้มีอภิญญาอย่าลืมนะคะฟ้าบอกเลยว่าทุกครั้งนะคะที่เรานะคะเรียนธรรมะต้องนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะและสุดท้ายวันนี้ฟ้าอยากเชิญชวนทุกท่านนะคะมาปฏิบัติธรรมมารักษาศีลกันที่วัดนะคะหากมีโอกาสเราได้เจอกันค่ะฟ้าปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดญาณนะคะสุดท้ายนี้ฟ้าขอให้ทุกท่านนะคะมีความสุขค่ะแล้วพบเจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขวันนี้ฟ้าขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สุสุสังระพเตปัญญัง ศึกษาดีแล้วย่อมได้ปัญญา